หมกหม้อปลาดุกยั่วๆค่ะ สวัสดีค่ะ พบพ้อกับดวงนภาสถานีแซ่บค่ะ มื้อนี้เมนูเปิดหม้อของดวงคือ หมกปลาดุกใส่ผักชีลาวค่ะ ใส่ผักชีลาวใส่ต้นหอมนี่ล่ะจ้า ปลาดุกได้มาจากตลาดค่ะ ซื้อมาล้างทำความสะอาดออกสองน้ำสามน้ำค่ะ ใส่เกลือลงไป ขยำขยำขยำ ขยำให้น้ำเมือกที่อยู่ติดโตปลาน่ะหมดค่ะ ล้างออกทำความสะอาดค่ะ ปลาดุกจ้า ในส่วนของเครื่องแกงที่เราจะใส่ในหมกหม้อค่ะ มื้อนี้ดวงจะตำเอง มีหอมแดงค่ะ มีตะไคร้ค่ะ พริกแห้งค่ะ ใบบักกูดจ้า ข่าค่ะ เอาหมู่นี้ไปตำ ตำหยาบรวมกันค่ะ แล้วเราก็มาไว้ท่าใส่หมกหม้อค่ะ ตำหยาบจ้า นำเครื่องแกงทั้งหมดนะคะที่เราเตรียมไว้ บ่ว่าจะเป็นหอมแดง ตะไคร้ บักพริก หรือว่าข่าเนี่ยค่ะ หั่น หั่นฝอยเพื่อสิได้ง่ายต่อการตำค่ะ แล้วเราก็สิมาตำเครื่องแกงก่อนจ้า ตำใส่เกลือลงไปก่อนนำค่ะนิดนึงเพื่อที่สิให้มันตำง่ายค่ะ อันนี้ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าเนาะจ้ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ตำจ้า ผักที่ใส่ในมื้อนี้ค่ะ ต้นหอมค่ะ หอมบัวค่ะ ชีลาวค่ะ อีตู่จ้า แล้วก็หัวใจหรือว่าเสน่ห์ของการเฮ็ดหมกลาวหรือว่าแกงลาวแกงอีสานของเราก็คือลูกโดดค่ะ มื้อนี้มีทั้งพริกกะเหรี่ยงแล้วก็พริกขี้หนูสวนค่ะ ขาด ดงขาดค่ะ ดงบ่มียอดผักไทรหรือว่ายอดมะระค่ะ มันบ่มี แต่ว่าดงมีหมากมันมีหน่วยมัน ดงจะเอาหน่วยมันมาหั่นใส่ เพื่อที่ให้การที่เราหมกหม้อออกมาให้มันมีความนัวความขมอำลำ ดงว่านั่นมันคือการเสน่ห์ของการหมกหม้อปลาดุกค่ะ เดี๋ยวเรามาหมกเปิดหม้อหมกไปพร้อมกันเลยจ้า เราจะคนส่วนผสมในหม้อก่อนค่อยตั้งเตาค่ะ ใส่ปลาดุกลงไปค่ะ ใส่ปลาดุกลงในหม้อเลย เครื่องแกงค่ะ ใส่หลายๆสิบ่คาวค่ะ ดวงบ่ตำแหลกเด้อค่ะ ต้องตำพอมันหยาบๆ พอมันบุหยาบๆแค่นั้นค่ะ น้ำล้างครกลงไปค่ะ ข้าวเบียร์ค่ะ บ่ทันได้เปิดไฟเด้อจ้า อันนี้คนก่อน คนให้ข้าวเบื่อแตกก่อนค่ะ มันสิบ่ได้ติดหม้อ อืม คนให้เม็ดข้าวเบื่อมันแตกก่อนจ้ะ อืม ติดอยู่สาก ขวดเอาให้หมดค่ะ เสียดาย สิได้หอม เด็ดใบบักกูดฉีกลงไปค่ะ เด็ดสดๆเลยค่ะ น้องว่ามันหอมกว่ากัน ใบบักกูดฉีกเด็ดลงไปค่ะ ลูกโดดค่ะ หมากมะระหั่นชิ้นค่ะ ปรุงรสด้วยผงนัวค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกช้อนค่ะ น้ำปลาร้าใส่หกช้อน ช้อนน้อยๆหนึ่งเนาะ ใส่ผักลงไปค่ะ ผักอีตู่ ผักชีค่ะ ต้นหอมจ้า คนค่ะ คนให้ส่วนผสมมันเข้ากันดีๆจ้า ถ้าน้ำน้อยเราเติมน้ำได้เด้อค่ะตอนนี้ ดงได้แล้วค่ะ บัดทีนี้ดงสิจุดเตาเลยค่ะ ปิดฝา บ่คนเด้อค่ะ ถ้าให้ปลาดุกสุกก่อน ดงค่อยจะคนเทื่อเดียว แล้วก็ซิมเบิ่ง ระหว่างทางที่เราท่าปลาดุกสุกนะคะ เดี๋ยวดงจะเปิดหม้อเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดค่ะ นี่ ดงใช้ไฟค่อนข้างที่สิอ่อนในการหมกค่ะ ตั้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้ปลาดุกเรามันสุก เราสิคนเบิ่งตอนนี้ก็คือได้ค่ะ บ่เป็นหยัง คนเบิ่งว่า อ่า มันข้าวเบื่อติดก้นหม้อบ่ รสชาติมันเป็นจั่งใด เราซิมเบิ่งตอนนี้ได้จ้า ของดงบ่มีข้าวเบื่อดงบ่ติดก้นหม้อ เพราะว่าตอนที่ดงเอาข้าวเบื่อลงอะ ดงบี้ข้าวเบื่อให้มันละเอียด แล้วดงเอาลงในขณะที่น้ำมันยังบ่ร้อน แล้วดงก็คนคนคนให้ข้าวเบื่อแตก มันก็เลยบ่ติดก้นหม้อค่ะ เดี๋ยวนี้ขอซิมเบิ่งก่อนค่ะ ถ้ารสชาติได้หรือบ่ได้ถูกใจอันใด เราปรุงตอนนี้ได้ค่ะ ดงโอเคกับรสชาติที่ดงปรุงไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งโซ่ไว้นี่ หมกไว้นี่ หมกหม้อไว้นี่ค่ะ ปลามันก็จะค่อยสุกขึ้นมา พอปลามันสุกน้ำมันก็จะงวดแขนลงไปค่ะ ปิดฝาหม้อไว้ค่ะ เบิ่งค่ะ ว้าว นี่ค่ะ พอเฮา พอเขาหมก พอเฮาอูไปน่ะค่ะ สักพักหนึ่งน้ำเฮามันก็จะงวดขึ้นมา หม้องนี้ถ้าผู้ใดบ่อยากให้มันมีน้ำแห้งหรือว่าน้ำแห้งไปเลยตอนที่ผสมก็บ่ต้องใส่น้ำเด้อค่ะ เพราะว่าน้ำอยู่ผักน้ำอยู่เครื่องแกงมันจะออกมาของมันอยู่แล้ว อันนี้ต้องเฮ็ดแบบว่าเป็นคลุกคลิกคลุกคลิกค่ะ เดี๋ยวเบิ่งปลา เนี่ยค่ะ ปลาก็สุกแล้วเรียบร้อยค่ะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เดี๋ยวพอหม้อเย็นมันจะแข็งขึ้นอีกกว่านี้เด้อจ้ะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ หมกหม้อปลาดุกค่ะ